วีคที่ผ่านมานะคะ แวร์ได้ออกไปทำธุระค่ะ แล้วไม่รู้ไปเจอตัวไหนมาค่ะทำให้ผิวแวร์นะคะ มีอาการคัน แดงแล้วก็มีผื่นขึ้นอีกด้วยค่ะ ตามคลิปเลยนะคะ แต่โชคดีค่ะ ที่แวร์มีเจ้าหลอดนี้ค่ะ Defenza cream ติดห้องไว้ค่ะ เพราะเห็นรีวิวใน TikTok นะคะ มีพี่ๆหลายคนนะคะเขาบอกว่าใครนะคะที่มีปัญหาผิวแพ้ง่าย หรือว่ามีผื่นคัน แดงเกิดขึ้นง่ายนะคะ ควรมีเจ้าตัว Defenza ตัวนี้ติดห้องไว้เลยค่ะ ไม่คิดเลยค่ะว่าจะได้ใช้จริงๆ Defenza cream นะคะ จะช่วยบรรเทาอาการคันแสบแดงผดผื่น จากการที่เรานะคะไปโดนยุง มด หรือว่าแมลงกัดนะคะ หรือการอักเสบของผิวเราค่ะ ซึ่งอาจจะด้วยการโกนหรือว่าการถอนนะคะ หรืออาจจะผื่นแพ้จากฝุ่นละอองค่ะ ก็สามารถใช้ตัว Defenza ได้นะคะ Defenza cream นะคะ เป็นครีมแก้แพ้สูตรธรรมชาติค่ะ จึงมีความอ่อนโยนค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ เด็กอายุ สาม เดือนขึ้นไปก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ สามารถใช้ทาเป็นประจำเลยนะคะ เช้าเย็นค่ะ หรือจะใช้ทาตอนที่มีอาการผื่นคันขึ้นก็ได้นะคะ หลังจากที่แวร์นะคะได้ใช้เจ้าตัว Defenza cream นะคะ ทานะคะในช่วงที่แวร์นะคะมีอาการผื่นแพ้นะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าตัว Defenza ตัวนี้จะไปช่วยลดอาการอักเสบอาการคันของผิวได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะผิวแวร์ดีขึ้นมากๆเลยค่ะ ต้องยกความดีความชอบนะคะ ให้กับเจ้าตัว Defenza หลอดนี้เลยค่ะ